เดี๋ยวพวกเฮาขานนาคได้แล้ว ก็ไปหาอุปัชฌาย์ให้เพิ่นนัดมื้อให้ มีหกโต <laughs> นาคขาวกับนาคเหลือง <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้มื้อเด้อ ประกาศบอกไว้ก่อนว่าสิมีผู้เข้ามาบวชก่อนเข้าพรรษานี่อยู่หก ผู้ใดอยากร่วมก็ร่วมมา ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพก็ดี จั่งว่าบอกประกาศไว้ ทางบ่ทันได้ได้มื้อเด้อ บ่ทันได้มีวันที่ เดี๋ยวมีวันที่จั่งสิบอกอีกทีหนึ่ง ว่าเฮาสิเอาไปซ้อมใส่กันซะก่อน ถ้าว่าลงโตเป็นอันหนึ่งเดียวกันได้แล้วก็ไปหาอุปัชฌาย์ให้เพิ่นนัดมื้อให้ เฮาบ่มีฤกษ์มีงามมียามมีดีดอก บวชมื้อใดก็ดีแม่งมื้อนั้นแหละ ถ้าบ่ดี มันเฮ็ดบ่ดี มันก็บ่ดีของมันผู้เดียวนั่นแหละเนาะ <laughs> บ่ได้ว่าฤกษ์นั่นฤกษ์นี่เด้ แต่ว่าซ้อมพร้อมกันแล้ว เพิ่นเอาวันที่เท่านี้แหละก็เอาเลย บ่มีการแห่ บ่มีการเลี้ยงครบงันอิหยังบ่มีเด้อ แต่มีแนวนั้นหนีไปเฮ็ดหม่องใหม่ อยู่นี่บ่มี มีแต่ลอยไป <laughs> เฮ็ดแบบนั้น บ่มีมหรสพครบงัน บ่มีการ เขาเอิ้นหยังวะ สู่ขวัญบ่ บ่มีแนวจั่งซั้นเด้อ ไปฮอดก็ไปนั่งรอท่าบวชนำเพิ่นโลด นั่นแหละ พวกเฮามีแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบโบราณ เฮาบ่แม่นสมัยใหม่ พระวินัยเฮาก็เป็นพระวินัยเก่า วินัยใหม่บ่มีนะ จั่งว่า <coughs> หันเข้ามา คนเฮามันฝึกได้นะ บ่แม่น คือเฮาให้โอกาสเบิดทุกคน แต่ว่าผู้นี้มีประวัติแนวนั้นแนวนี้จั่งซี้ บ่รับว่าเขาเป็นคนบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าพุทธศาสนาบ่ให้โอกาสแล้ว ไผสิให้โอกาสตัวนี้ คนกับคนมันบ่ให้อยู่แล้ว มันย้านเนาะ คนกับคนมันสิประณามกัน เหยียบย่ำทำลายกันอยู่แล้ว <coughs> บางทีคนอันที่บ่ดีมากๆ จั่งซี้ โจรองคุลิมาลเขาก็ว่าบ่ดีมากๆ ตัว ก็คือบันทึกเป็นตำราว่าเป็นพระอรหันต์อยู่ หรือว่าโจรข้าวแดงนั่น ฆ่าคนปล้นจี้ฆ่า ฆ่าก็หลายกว่าองคุลิมาลอีกว่า เพิ่นก็ยังบรรลุโสดาบันได้อยู่ หลังจากนั้นแล้ว เพิ่นก็เซาเฮ็ด เขาก็ฆ่าเพิ่นคือกันนั่น <laughs> ก็จั่งซั้นแล้ว แล้วก็นายโจรฆาต นายโจรฆาตตกลงรับปากกันกับพระราชากษัตริย์ว่าผู้ใดอุทิศตนออกมาเป็นนายเพชฌฆาตได้ เอิ้นว่านายโจรฆาต 35,000 คน เขาจับโจรได้ จักแล้วนะ นายโจรฆาตนี่อาสา ผม เลยพระราชาเลยไว้ชีวิตนั่น แต่ก่อนมันก็เป็นโจรคือกันนั่นแหละ จักว่าล่ะ ก็ฆ่าคนมาคือกันนั่นแหละ นี่พูดถึงว่าส่วนเลว ส่วนเลวสุดๆ ถึงการฆ่าผู้อื่นได้ ปล้นจี้ฆ่า มีเบิดซุแนวล่ะ ข่มขืนมันมีเบิดล่ะ เลยว่าถ้าพุทธศาสนาบ่ให้โอกาสแล้วไผสิให้โอกาสนะ ในเมื่อเขาพ้นโทษทางโลกมาแล้วอะนะ โทษทางโลกที่โลกประณามว่าเป็นคนเลว เป็นคนบ่ดีจั่งซี้นะ แต่ว่าทางธรรมเฮานั่นนะ แล้วแต่ตัวเขาสิปฏิบัติเอานะ ถ้าอยากพ้น ถ้าเฮาระลึกนึกถึงอกุศลกรรมเก่าที่เฮาเคยเฮ็ดมาน่ะ แล้วเห็นความผิด เห็นของเจ้าของ แล้วก็เห็นว่าในการเบื้องหน้า ถ้าเฮาบ่พ้นโดยถือเอาพระรัตนตรัยหรือโสดาบันขึ้นไปนี่ เฮาต้องได้รับโทษเบิดทุกอย่าง เนี่ย มันก็เร่งตัวเองคนตัวบัดนี้ โลกสอนให้จำอารมณ์ความรู้สึก ความพอใจ ธรรมสอนให้ลืม วางอารมณ์ความรู้สึกนะ ความพอใจคือกัน นี่แหละจั่งว่าพระพุทธศาสนาบ่ให้โอกาส แล้วไผสิให้โอกาส ทีนี้ในเมื่อพุทธศาสนาให้โอกาสแล้ว ตัวเอง ตัวบุคคลผู้นั้นนั่นเอง ต้องให้โอกาสตัวเองได้บัดนี้ เฮาเป็นส่วนหนึ่งของพุทธศาสนา เป็นตัวแทนในการให้โอกาส แต่ว่าโอกาสที่จะดีที่สุดนั่นคือ บุคคลผู้นั้นสร้างโอกาสให้เจ้าของดี บ่แม่นว่าผู้อื่นให้โอกาสแล้ว ว่ามันสิพ้นเพราะว่าผู้อื่นให้เด้ ตัวเองต่างหากให้โอกาสตัวเอง คือความอภัยคือกันนั่นแหละ แม่นสังคมโลก สังคมคน สิบ่ให้อภัยก็ซ่าง อย่านำเข้ามาสู่อารมณ์ในความพอใจและบ่พอใจ ตัวเองให้อภัยตัวเอง แม่นไผสิบ่ให้อภัยก็ซ่าง ให้มันสาปอยู่ซั่นแหละ ให้มันสาปจนเลือดหัวออกพุ้น แต่ว่าเฮาเองอะนะ ทำดีนะ คิดดี พูดดี กระทำดีพร้อม นั่น คำสาปนั่นมันสิเป็นไปได้บ่ บ่แม่นเฮาไปเอาคำสาปของเขามาคิด โอ้ย มึงบ่ให้โอกาสกูแบบนั้นน่ะ ไปลำลีลำไรอาลัยอาวรณ์เนี่ยนะ นั่นแหละ ตัดออก อารมณ์โลก ทุกคนฝึกหัดได้ <coughs> บ่แม่นว่าฝึกหัดบ่ได้ บัดนี้จะพูดถึงนายจุลคาตนี่ บาดสุดท้ายลาวเป็นพระอนาคามีพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ ฆ่าคนมา 30,000 กว่านี่ หมายถึงฆ่าตอนพระราชาให้โอกาสนี่แหม แล้วก่อนนั้นอีกสิเท่าใดล่ะบาดนี้ 35,000 นี่ยกตัวอย่างเลวสุด เมื่อเลวสุดดีสุดมันก็มี เป็นจั่งซั้น นายจุลคาตนี่ หลายกว่าองคุลิมาลอีก องคุลิมาล 1,000 กว่าคนหนึ่งเด้ อย่าเพิ่งเถียงเด้ ภาษาในตำราว่าฆ่ามา 999 ฮะ ฆ่าที่แรกนี่ 10 กว่าคน เอาไปยัดไว้นำโกนไม้มั่ง ซอกหลืบตามนั่นตามนี่มั่ง หนูคาบไปมั่ง ลืมหม่องมั่ง นกกินไปมั่ง นะ บัดนี้เลยหาวิธีเอาเชือกด้ายมาห้อยไว้ซื่อๆนะ ต่างหาก เจตนาของลาวบ่มีแนวอื่นเลย เพราะลาวถูกหลอก เห็นบ่ล่ะ คนเราก็เฮ็ดผิดมาด้วยความบ่รู้ แต่ว่าถ้ารู้แล้ว ก็จงให้โอกาสตัวเองเด้อ พุทธศาสนาให้โอกาสแล้ว เฮาก็เป็นส่วนหนึ่งในพุทธศาสนา ในรัตนตรัยนั้น ให้โอกาสกับทุกคนแก้ตัวเองนะ และในเมื่อว่าสถานที่นี้ให้โอกาสตัวเองนั่นน่ะ เป็นโอกาสดีที่สุดที่ตัวเองจะต้องให้โอกาสตัวเองเด้อ จั่งว่าฝึกไว้ ฝึกได้ ทุกๆคนนั่นแหละ ถ้าเฮาบ่สั่งสม บ่ทำมื้อนี้ดีที่สุดแล้ว เฮาสิไปหวังเอามื้ออื่นติ ฉะนั้นจึงบอกว่าแต่ละคนที่เข้ามาฝึกหัดปฏิบัติธรรมะนี่ ให้มันเห็นทุกข์เจ้าของ ให้มันเห็นสาเหตุที่เฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ บ่มีผู้อื่นเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์เด้ เจ้าของเองเด้เฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ นั่นแหละ จึงว่าทุกข์สมุทัยคือไผ คือเจ้าของนั่นแหละ อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจตัวเดียวนั่นแหละ ที่เฮาปล่อยวางบ่ได้ ความรัก ความอาลัย ความอยาก คือหลายๆคนที่ว่าอ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมะแล้ว คิดว่าตัวเองทำได้นะ คิดว่าตัวเองทำได้นะ นั่นแหละคือความเข้าใจผิด ฉะนั้นในการฝึกหัดนี่ เพิ่นเป็นหยังจั่งว่าให้ตัดจากปริโพธ แปลว่าความกังวล ความกังวล หลายๆอย่างในความกังวล <coughs> ที่บอกว่าใครอยากบวชเอาบุญกุศลจริงๆนั่นน่ะ ให้บวชอยู่ไกลๆบ้านเจ้าของ อย่าไปบวชอยู่บ้าน ปริโพธ ความเกี่ยวข้อง ความกังวล กังวลในญาติ หมู่พวก สนิทมิตรสหาย กังวลในทรัพย์สมบัติที่เคยมี กังวลในลูกเต้าเหล่าหลาน กังวลในทรัพย์สมบัติ ทั้งสัตว์เลี้ยงพร้อม เนี่ย มันมีเบิดเด้ คนที่เคยรู้จักออกมา แม่นเฮาสิบ่บรรลุก็ซ่างว่านี่ จากการที่เฮาห่างออกมาจากการคลุกคลี คนเฮาถ้าเห็น ถ้าได้ยินได้ฟังเรื่องราวนั้นๆนี่ๆอยู่ ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งการคิด ความคิดทั้งหลายย่อมคิดไปในทางที่ให้มันได้ดังใจตัวเอง คือความพอใจนั่นเอง ท่านจึงฝึกหัดตนเองออกมาจากการคลุกคลี คลุกคลีจากการได้ยินได้ฟังในบุคคลที่เคยรู้จัก ผูกพันนะ บุคคลที่เฮาผูกพัน เคยผูกพันกันจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่ผูกพันธรรมดานี่ มันต้องไหลเข้าสู่ความอาลัย ความอาลัย ผูกพันและอาลัย คิดไปต่างๆนานา ถ้าสิออกมาฝึกหัดปฏิบัติธรรม ออกมาบวชจั่งซี้ก็ ย้านเขาซอยเหลือตัวเองบ่ได้ ย้านเขาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้บ่เป็น เนี่ย มันสิไปจั่งซี้เด้ ย้านเขาซอยเหลือตัวเองบ่ได้ ย้านเขาอยู่ผู้เดียวบ่ได้ ฮู้จักไว้เลยว่าเจ้าของนั่นอ่อนแอ ไม่เข้มแข็งพอที่จะตัด เข้าใจบ่ล่ะ และจึงบอกว่าให้ค่อยๆฝึกออกมา เพราะว่าเจ้าของบ่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดพอ พอสิถิ่มมาเลย จักล่ะ คนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด คนอาจหาญเท่านั้นเด้ มันขาดปุดออกมาทีเดียวได้โลด ศึกษารู้เข้ามา ลึกเข้ามาในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของ เข้าถึงใจ ถึงใจของเจ้าของเองแล้ว มันพวกออกมาโลดเด้ แต่ว่าพวกศึกษาแล้วก็คอยอ้อยอิงจั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ย เฮ็ดได้อยู่ดอก ภาษาส่ำนั้น ถึงเวลาก่อนนั่นน่ะ บ่ซั้นก็ว่า เดี๋ยวให้หลานใหญ่ก่อน ให้ลูกเรียนจบก่อน ให้เขาเป็นนั่นเป็นนี่ก่อน ย้านเขาซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้ ย้านเขาอยู่ผู้เดียวบ่ได้ บ่มีทาง ตัวเองนั่นแหละอยู่คนเดียวไม่ได้ ตัวเองนั่นแหละซ่อยเหลือตัวเองไม่ได้ ตัวเองนั่นแหละอ่อนแอบ่แข็งแรงพอ นั่นแหละ จึงบอกการสั่งสมกำลังใจเพื่อตัดความอาลัย มันก็ต้องฝึกหัดออกมาเรื่อยๆตั๊ว ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่หั่น ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่บ้าน คิดว่าเฮ็ดได้อยู่ อยู่บ้าน เอา ไปนั่งสมาธิ หรือจับลมหายใจ พุทโธ พุทโธอยู่หั่น คราวเดียวหลานล้มปึ๊บ เอ้า มึงเฮ็ดหยังแก แล่นเข้าไปดึงขึ้นมาคือเก่าตั๊ว ก็ลองให้เขาพึ่งตนเองของเขาให้มันได้นั่นแหละเว้ย หรือว่าเห็นหมากัดกัน หมาเจ้าของแพ้กับหมาเขาจั่งซี้ แล่นไปซอยหมาเจ้าของ เนี่ย นี่แหละบอกเหตุถึงความ คำว่าอาลัยอาวรณ์ อาวรณ์ อารมณ์ หรือนิวรณ์นั่นแหละ ทั้งข้องเกี่ยวพร้อม ทั้งผูกพันพร้อม ทั้งเป็นห่วงพร้อม แล้วก็วางอนาคตไว้เขาพร้อมเด้ บ่ธรรมดาเด้ นั่นแหละ ร้อยเล่ห์กลไก กลไกของคำว่าอาสวะ อารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องเกี่ยวอยู่ นี่แหละคำว่าอาสวะ รวมยอดมาเลยกิเลสมีเท่าใดพันล้านก็ซ่าง อาสวะตัวเดียวนะ อาสวะขยะ อารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องเกี่ยวอยู่ ในความพอใจและไม่พอใจ นี่เฮาสิพยายามมาเพื่อสิละตัวนี้ โดยในการละนี่บ่แม่นคิดเอา บ่แม่นคิดเอาเด้อ ต้องค่อยๆฝึกหัด ห่างออกจากการเห็น ห่างออกจากการได้ยิน ได้คลุกคลี นั่นแหละ ห่างออกจากการได้ใส่ความคิดหรือสมรู้ร่วมคิด ห่างออกมา คิดว่าสิปุดออกมาโลด เออ ฮอดยามใด ยามไปกูไปดอก บ่มีทางนะ บ่มีทางเลย จั่งซั้น ห่วงหาอาลัยอาวรณ์ วางแผน วางอนาคตให้ลูกเต้าเหล่าหลาน ให้ผัวให้เมียอยู่หั่นแหละ มันเป็นจั่งซั้น โดยเฉพาะเรื่องผัวเรื่องเมียเด้อ นี่แหละมารแท้ๆ ผัวกับเมียนั่นแหละ สิมีอีหยัง ถ้ามานำกันก็อีกอย่างหนึ่ง มานำกันก็คือกัน แต่ว่าตัวอย่างที่ว่ามานำกันก็มีอยู่ดอก คือพระมหากัสสปะกับนางภัททกาปิราณี เพิ่นเขาเจ้าก็สร้างมานำกันเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าก็บรรลุไปพร้อมๆกันนั่นแหละ ในชาติเดียวกันนั่นแหละ จั่งซี้ก็มีพระมหากัปปินะอีกคู่หนึ่ง นี่ก็มานำกัน บ่เคยขัดแย้งกันอันนี้ แต่จั่งซี้มันได้อยู่ แต่ว่าส่วนมากมันบ่ค่อยเป็น บ่ค่อยมีนี่นะ บ่ค่อยมี พระสุทินกับเมียก็มานำกันอยู่ นี่ก็มี นี่เป็นสามคู่แล้วนี่ ที่มีมานั่นนะ ที่มีในบันทึกไตรปิฎกนะ พระสุทินกับเมียเพิ่นเนี่ยก็ออกบวชนำกันโดยศรัทธา ก็บรรลุไปในชาติเดียวกันนั่นแหละ พระมหากัปปินะกับพระนางอโนชา นี่ก็สอง เป็นคู่ พระมหากัสสปะกับนางภัททกาปิราณี นี่ก็สาม ส่วนพระนางพิมพากับพระพุทธเจ้าเฮา พระพุทธเจ้าก็ชาติก่อนเด้ จิตใจเด็ดขาดกว่าเด้ ปึดออกมาเลยทันทีเลย เนี่ย เป็นตัวอย่างที่หนึ่งอยู่แล้ว ต้องแลก รู้จักบ่ล่ะ แลกด้วยทุกอย่างซะก่อน เพิ่นจังกลับไปสอนเอาทีหลังดอกอันนั้น แต่ว่าสิมาพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันเลย พระมหากัปปินะนะ กับพระนางอโนชา พระกัสสปะกับพระนางผกาปิราณีเนี่ย พระสุทินกับเมีย เมียจักสิว่าจั่งใดดอก ออกมาบวชนำกันนี่ มีสามคู่เป็นตัวอย่าง แต่ว่าถ้ามันมาผู้เดียวบ่ได้ เบิ่งโลด เบิ่งความรู้สึกเจ้าของดีๆ อันนี้แหละอันพากูทุกข์ พากูเกิด พากูตาย จักว่าล่ะ อันความรู้สึก ความพอใจ ความอาลัย ความข้อง ความคาอยู่นี่เอง นั่นแหละ ถ้าเมียบ่มา ผัวมา ฟาดมันขาดปุดไปโลด มีผู้ใดเฮ็ดให้ผู้ใดไปนิพพานได้ดอก ผัวกับเมียหังลังคัก แต่สิพูดถึงแล้วนั่นน่ะ แต่ว่าฮักกัน ฮักกัน ว่าผัวฮักเมียแฮง บัดสิมาวัดมันห้าม ว่าเมียฮักผัวแฮง บัดสิมาวัดมันห้าม มันสิฮักแม่มันหยังใดจั่งซั้น จักบ่ล่ะ บ่ได้ฮักเด้ มันฮักมันเอง มันฮักอารมณ์มันเอง ความรัก ความอีหยังเนี่ย หวังไว้ครอบครองเพื่อสนองตัณหาเจ้าของ เท่านั้น นี่แหละ ให้เห็นโทษของมัน เห็นโทษของมันแบบนี้ แต่ว่ามาวัดจั่งซี้ว่ามักพระ แต่ว่าบ่มักก็ว่าอีกแบบหนึ่ง หลงมนต์ดำ ตั้งแต่มันเป็นเหตุผลของมันที่ว่าสิเอาเมียมันไว้ครอบครองสนองตัณหามันแหละ ผัวกับเมียบ่ได้นอนนำกัน บ่อยู่นำกันเด้อ เนาะ มันสิหาเรื่องต่างๆ นานาสารพัด เหตุผลกลไกของมันดึงขึ้นมาได้เบิด ฆ่าพระก็ได้เด้ บ่ธรรมดาเด้อ ฆ่าพระก็ได้ ฆ่าพระพุทธเจ้าก็ได้ บ่ว่าแต่อันสมมุติสงฆ์เหล่านี้นะ นั่นแหละ จั่งว่าคิดเบิ่งล้ำลึกเข้าไปโลด มันบ่เอานิพพานให้ดอก ผัวก็ดี เมียก็ดี มันบ่เอาให้ได้ดอก นี่แหละจึงบอกว่าพระนิพพานจำต้องแลกทุกอย่างเด้อ ตัดขาดออก ถ้าเฮ็ดบ่ทันได้ได้ แต่ว่ามีความหวังอยู่จั่งซี้ ค่อยๆ ออกมาเอาตั๊ว แต่สิประคองก็ดี ค่อยๆ ออกมา ค่อยห่างออกจากตา จากการได้ยิน จากการคลุกคลี จากเฮือนเจ้าของอะ ออกจากเรือนเจ้า ออกมาในครอบครัว ในตระกูล ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป ก็ถ้าเสี้ยวจริงว่า เป็นจั่งซั้น ฝึกหัดดัดเจ้าของเอง บ่มีผู้ใดสิฝึกเจ้าของได้ดีเท่ากับเจ้าของดอก จงเตือนตนด้วยตนเถิด นั่นแหละ อัตโนโจทยัตตานังก็เลย บ่มี เฮาสิเตือนดีปานใดก็ซ่าง ถอดออก ในความรู้สึก เห็นแจ้งเห็นจริง บอกจั่งใดก็ซ่าง ถ้าผู้นั้นบ่เฮ็ด เฮาสิไปเฮ็ดหยังกับเขาได้ เนี่ยแหละคำว่าสัตว์โลก เป็นไปตามการกระทำของเจ้าของเอง เจ้าของได้เป็นผู้เฮ็ดเอง <coughs> ฉะนั้นจะโทษไผ โอ้ย ผัวบ่ให้มา โอ้ย เมียบ่ให้มา จะไปโทษเขา <coughs> นั่นแหละ ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นความอาลัย ความอาวรณ์ นั่นแหละ โสกปริเทวทุกข์ ถ้าเฮาบ่เข้มแข็ง บ่เด็ดเดี่ยว บ่เด็ดขาดพอ เจ้าก็ต้องทุกข์ต่อไป เวียนว่ายตายเกิดต่อไป ถ้าถิ่มบ่ได้ก็ไปเกิดนำเขา มีเท่านั้น เอาเถอะนา เวียนว่ายตายเกิดไปหั่นแหละ นั่นแหละ ฉะนั้นโลกสอนให้จำ ธรรมสอนให้ลืม <coughs> ละสัญญา สัญญาอารมณ์ความรู้สึกที่เคยยินดี ที่เคยพอใจมาก่อน จึงว่าละสัญญา วิธีละสัญญา คือผัวกับเมียเคยอยู่นำกัน ลูกเต้าเหล่าหลานเคยอยู่นำกันนั่นล่ะ ค่อยๆละออกจากตาการได้ยิน ทั้งหูทั้งตาตั๊ว ค่อยๆละออกจากการคลุกคลี ในขณะที่เฮาออกมา เฮามาเฮ็ดอยู่ในสาธารณะ มันลืมแล้ว นั่นแหละมันละ มันละแบบนั้น บ่แม่นว่ากูเฮ็ดได้อยู่ดอก ภาษาส่ำนี้ กูจักเบิดหั่นล่ะ มันมีทาง คิดว่าเจ้าของรู้เด้นั่นน่ะ นั่นแหละ ถ้ารู้ว่าเจ้าของคิดน่ะ มันรู้เท่าทันความคิด มันบ่ปรุงแต่งไปได้ มันก็จบ มันบ่ได้ยากเลย คำว่าซั่นสิเอิ้นว่าละสัญญาบ่ ดับสัญญาบ่ ถ้าดับสัญญาแล้วเวทนาก็เกิดบ่ได้ เมื่อเวทนาก็เกิดบ่ได้ก็นิพพานหั่นตั๊ว นิพพานมันแปลว่าดับนี่แหละ ดับหยัง ดับความยินดีพอใจตัวเดียวนะ อาสวะรวมมาเลย มันสิเว้าเรื่องสัญโยชน์นะ เครื่องผูกพัน เครื่องร้อยรัด เครื่องเกาะเกี่ยวเด้ สัญโยชน์นะ เฮาอาจสิเคยได้ยินแต่ว่าสังโยชน์ สัญโยชน์ บ่แม่นสังโยชน์ สัญโยชนะ งองูวาลีกับอันตัวย่อผู้หญิงของบาลีมันคือกัน มันเลยเพี้ยนซื่อๆดอก นั่นแหละ สอนนักบาลีนำ เขาก็ฟังอยู่หั่นแหละ อยากเบิ่งใหม่เด้อ ภาษานั้น นั่นแหละ จั่งว่า <coughs> หัดฝึกหัดออกมา คนเคยเลี้ยงสัตว์ ก็ค่อยๆเลิกเลี้ยงซะก่อน ตั้งแต่กี้เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมา เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย อยากให้มันอ้วน อยากให้มันพี คิดหาหม่องกินหญ้า คิดหาหม่องหญ้า คิดหาแนวมาบำรุง หมาก็คือกัน ว่าแต่ฮักหมา เลี้ยงหมาตัวเดียว แต่ว่าฆ่าสัตว์อย่างอื่นเป็นร้อยเป็นพัน คิดออกบ่ล่ะ เห็บหมา เหาหมา ไห้หมา แล้วเอายามาฆ่ามัน คิดว่าสิได้บุญติ มันมีทาง ดีบ่ดีไปเกิดเป็นหมาซ้ำ เป็นเห็บหมาซ้ำ เป็นอิหยังเน่าๆอยู่ในหมาสุดเลยซ้ำไป มันธรรมดาเด้อ การคิดนึกตึกตองถึงหมาถึงสัตว์อิหยังก็แล้วแต่ ในเฮาคิดถึงจิตนี่เป็นผู้คิด มโนนี่เป็นภาพจำที่เฮาปรุงแต่งเข้าไป วิญญาณเป็นความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจ เนี่ย มันสิคิดนึกเลยรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นแหละ จิตมโนวิญญาณก็คือความรู้สึกอันเดียวนี่แหละ สิแม่นหยัง เสือกตายใจขาดปุ๊บ ไปเกิดเป็นแบคทีเรียมันซะ นั่นแหละกำเนิดสี่ที่คนบ่เข้าใจ สังเสชะ เกิดจากของบูดของเน่าของเหม็น ซึมซาบอยู่ในน้ำคร่ำ เป็นแบคทีเรียก็แม่น นี่สังเสชะเกิดง่ายที่สุด สิ่งที่เฮาบ่เห็นนี่มีมากที่สุด ต่อมาสิ่งที่เฮาเห็นอยู่มดก็ซ่างบัดนี้ เฮาก็เห็นอยู่นี่มันหลายกว่าคนในโลกนี่เด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ ความเกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดนั้นเด้อ สัตว์ชนิดเดียวแค่มดดำเนี่ย มดดำนี่ก็หลายกว่าแล้ว ปวกชนิดเดียวนี่ก็หลายกว่าคนอีก คน 7,200 กว่าล้านคนหนึ่งเด้ มีอยู่เท่านี้ แต่ว่าเอาแค่มดดำในวัดเฮานี่แหม เอาเขตบริเวณวัดเฮานี่ หลายกว่าคน 7,200 กว่าล้านแล้วเด้ ไม่ธรรมดาเด้ แล้วทั่วโลกมันเท่าใดบัดนี้ ปวกเท่าใดนี่ ปวกหัวดำหัวแดง ปวกหัวสั้นมีเบิดนั่นแหละ ไส้เดือนอีกเท่าใด แบคทีเรียอีกเท่าใด มันธรรมดาบ่ ไฮนำต้นไม้มีทุกต้นเด้อ นั่นแหละ กำเนิดจากสังเสชะแล้วขึ้นมาเป็นไฮซะก่อนนี่ กำเนิดจากสังเสชะแล้วมาเป็นไส้เดือนซะก่อนนี่ เนี่ย แนวจังซี่บ่มีไผรู้นะ ถ้าเฮาบ่ได้ศึกษา กำเนิดสี่ สังเสชะ เกิดจากน้ำคร่ำของสกปรกเน่าเหม็นต่างๆ เพราะจิตใจของเป็นเน่าไปจ่อมไปจมไปปรุงไปแต่งอยู่กับสัตว์เลี้ยงต่างๆ หรือตามไฮ่ตามนา หรือน้ำน้ำ อิหยังก็แล้วแต่เถอะ เนี่ย อัณฑชะเกิดจากไข่บัดนี้ ขี้กะปอมเกิดจากไข่จังซี่ พวกไก่พวกนกน่ะเกิดจากไข่นี่ อัณฑชะ คันธัพพะเกิดในครรภ์ คันธัพน่ะ คันธัพโพธรนี่เกิดในครรภ์ ท้องแม่ท้องพ่อ ท้องแม่นี่แหละ บ่แม่นท้องพ่อ เนี่ย เห็นบ่ล่ะ จังซั่น โอปปาติกะนั่นนี่ โอปปาติกะคืออุบัติขึ้นเลยเด้นี่ โอปปาติกะนี่ อุบัติขึ้นเลย ใหญ่เลย มีเทวดาพรหมเป็นต้นนะ สัตว์นรกใหญ่เลย เปรตใหญ่เลย เห็นบ่ล่ะ เป็นจังซี่ โอปปาติกะนี่กำเนิดสี่ ความเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ ขึ้นชื่อว่าสัตว์คือหยัง เพิ่นเอาหยังบัญญัติคำว่าสัตว์ ขึ้นว่าสัตว์ สัตว์ สัตว์ เฮาไล่ลงมาเลย ตั้งแต่เทวดาอินทร์พรหมเฮาก็เอิ้นสัตว์ เพราะว่าเป็นผู้ยังมีความอยากอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจ นั่นแหละ สัตว์คือตัณหา บัญญัติว่าสัตว์นั่นคือแปลว่าผู้มีตัณหา ถ้าผู้ละตัณหาได้แล้ว อุปาทานบ่เกิดแล้ว จั่งบ่พ้นจากความเป็นสัตว์ เข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละ ทุกคนมันฝึกได้ หัดตัวเองได้ ค่อยออกมาตั๊ว บ่ต้องย้านว่าเขาสิอยู่ผู้เดียวบ่ได้ดอก แม่นพวกเจ้าอยู่กอดกันอยู่กะซ่าง บัดสิตายมามันก็ตายคือเก่าล่ะ ตายคาอ้อมกอดนั่นแหละ โศกเศร้ายิ่งกว่าเก่าอีกเนาะ สิฮักส่ำใดเนี่ย ผัวกับเมียมันฮักกัน มันเอาไว้ถ้าสนองตัณหามันซื่อๆดอก บ่ให้มันนอนนำเบิ่งแหน่ มันหาเรื่องโลด ฆ่าคนก็ได้ ใส่ร้ายคนก็ได้ เฮ็ดได้เบิด เผาบ้านเผาเมืองก็ได้ นั่นแหละโทษ โทษ อารมณ์ความรู้สึกยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อารมณ์ตัวเดียว นั่นแหละอาสวะข้องเกี่ยวอยู่นะ มันละบ่ทันได้ นั่นพยายามละสัญญาให้ได้เฮา ถ้าละสัญญาได้ เวทนาก็บ่เกิด คำว่าละสัญญา คืออารมณ์ความรู้สึกที่เคยมีเคยเป็นนั่นเอง อารมณ์ความรู้สึกเคยมีเคยเป็นจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสลงเข้าสู่อารมณ์นี่เอง รูปเสียงกลิ่นรส รูปร่างลักษณะท่าทางของผัวของเมียของสัตว์ สิ่งของบุคคลทั้งหลายต่างๆ นี่ พยายามออกมาจากการเห็น จากการได้ยิน จากการคลุกคลี มันก็ละแล้วในตอนการที่เฮาออกมานั่นนะ บางทีมันก็คิดไปมั่ง นี่เห็นบ่ แต่ว่าถ้าอยู่นำกันเลย โอ้ย มันก็อยู่ในหั้นเลยนั่นน่ะ ถ้าอยู่นำกันเลย คลุกคลีกันเลยแบบนั้นแบบนี้อยู่นั่นน่ะ ก็อยู่นำกันเลยล่ะ บ่ฮู้จักวิธีออกซะด้วยซ้ำไป ถ้าออกมาแล้ว บางทีเฮาก็ไปเห็นแนวอื่นสิ่งอื่นไป นั่นมันลืมจากสัญญาไปแล้ว มันลืมจากพวกนั้นแล้ว อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยต่างๆ กับบุคคลที่นั่นแหละ เพิ่นให้ดัดออกจากตัวนี้ต่างหากเด้ นั่นแหละ <coughs> จึงมีวิธีหลายๆ อย่าง ถึงว่าทานจั่งซี้ แต่เก่าเฮาให้ทาน เฮาให้พี่น้องเฮา ลูกเต้าเหล่าหลานในญาติในชาติตระกูลของเอง ขนาดทานแบบนั้นมันก็ยังเรียกร้อง หรือว่าทวงบุญคุณเขาอยู่ ภาษาหยังก็สิมาทานให้ผู้อื่นที่บ่แม่นญาติเนาะ เนี่ย เพิ่นพาเฮาฝึก ศีลก็คือกัน ลองอันบ่ทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินมึงดูเนี่ย มันก็จั่งเป็นศีล ภาวนา เนี่ย ภาวนานี่สำคัญล่ะ ให้เห็นอารมณ์ความรู้สึกของภวะ แปลว่าภพ นา แปลว่าใจของเฮาเองเนี่ย ความรู้สึกของเฮาเองนี่ ผ่านภพเกิดภพตาย ผ่านหยังมามากมายมหาศาลแล้วนี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิพ้นไปได้ หรือว่าภาวนา รู้ภพตัวเองที่จะไปเกิด ก็แม่นสิดับภพก็อยู่ในนี่แหละ ในภาวนาทั้งเบิดนี่แหละ นี่แหละ ภาวนาแปลว่าจั่งซั้น ภวะนี่แปลว่าภพ นาหมายถึงใจของเฮาเอง นาก็คือนะโม หรือมะโนนั่นแหละ นั่นแหละ วางออกให้มันได้ นั่นแหละ สัญญาอิหยังต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นได้ เฮาก็ต้องออกจากการได้เห็น ออกจากการได้ยิน ออกจากการคลุกคลีซะก่อน กลับเข้าไปมันก็คลุกคลีคือเก่า แต่ว่ามันตัดวงจรไว้นิดหน่อยแล้วก็ยังดี เพิ่นจึงมีการภาวนา ดับภพตัวเอง คำว่าภาวนาจึงมีวิธีการก็คืออานาปานสตินี่ เป็นผู้รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วจับจุดอุณาโลมได้ นั่นภพเกิดบ่ได้ ถึงมันบ่ทันได้ขาดก็ซ่าง เฮ็ดไปเรื่อยๆ มรรคเป็นต้น ผลเป็นปลาย การฝึกหัดเบื้องต้นหรือปฐมฌาน มีผลสูงสุดถึงนิพพานก็ได้ เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละ บ่ต้องไปเอาอีหยังมันมาก ในที่สุดแล้วมันก็ลืมไปเอง นั่นแหละ ละสัญญาก็คือลืมนั่นแหละ ละกับลืมอันเดียวกันนั่นแหละ บ่ต้องว่าตัดอย่างนั้น ต้องตัดอย่างนี้ ต้องละอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ บ่มีทาง มันบ่ได้เฮ็ดหยังซะเลย นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น แล้วมาฝึกเอาละ พอ
สาธุ